มฮึเอเอ๊ะเอ้ม่ไเ้าสินะนั่นสิเกล่เอาเชียวชัลชัลนี่เดกโ่แต่ปุ้ยเดี๋ยวนะวั้เอาเชียเออเว้เปดจากที่บั้เอ้ยมีเดียวนี้คนสินะม่เดียวข้าวสินสินะอืมอชียวเว้ยเว้ยนี่

अरे दीना ऐसा है बहुत दूध जरा बहुत यावर तो है ऐसा करते हो बढ़िया कहाँ बाला बुद्धि बड़ा जी इधर इतना कुछ ही था सूदूदू फैसला सूदूदू सुकदी फोड़ाई तो बहुत ही सेना कोई डर गया हाँ रो มาเดี๋ยวดีต้องมาซะสุดดีเอ๊ะฮะมาเดี๋ยวดีอันนี้ on Friday เอ๊ะชิคกี้พายซาลโอ้โห on line on line มาเจอเองก็ได้มาเจอด้วยเนาะอ๋อ hot kick อันนั้นมันงูไปได้ดิเอ๊ะไม่ต้องสนุกเลยเอิ่ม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  চাল <laughs> কি <laughs>